สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนริสารอดบำรุงนะคะ หรือว่าเด็กๆเนี่ยก็จะเรียกว่าคุณครูแพรนะคะ Teacher แพรนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็จะมา เล่าถึงสภาพปัญหาและก็แรงบันดาลใจนะคะ แต่ว่าอยากจะขอเกริ่นนำในเรื่องของ โรงเรียนสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านชุมแสงของเรานะคะ ก็จะมีนักเรียนทั้งสิ้นนะคะ หกร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ มีครู สามสิบเอ็ด คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คนนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ขนาดของโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางตลาดนะคะ ชุมแสงของเรานะคะ ในหมู่ที่หนึ่ง ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ ค่ะ ซึ่งในส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันเนี่ยได้รับผิดชอบการสอนในวิชาภาษาอังกฤษ ศิลปะสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ซึ่ง ดิฉันก็จะสอนวิชาภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ เพราะว่าดิฉันนี่ได้จบการศึกษานะคะ ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ได้มาต่อ เรียนปบัณฑิตนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ ซึ่งมีการเปิดปบัณฑิตอยู่นะคะ เรียนต่ออีกสองปี แล้วก็ต่อจากนั้นดิฉันก็ได้ไปศึกษานะคะ ปริญญาโทนะคะ การบริหารการศึกษานะคะ ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็คือ ดิฉันนะคะ ก็ยังได้สอน นักเรียนชั้นอื่นๆด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นปสามในเป็นหลักเนาะ ชั่วโมงการสอนของดิฉันนะคะ ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็จะมีภาระงานอื่นนอกเหนือจากงานสอนคือ งานฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ งานฝ่ายธุรการ งานรับนักเรียน งานทุนการศึกษา งานปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนและงานอื่นๆนะคะ งานประสานงานกับหน่วยงานข้างนอกนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้างานสารสนเทศในโรงเรียนนะคะ ก็คือช่วยติดต่อเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหรือคุณครูในโรงเรียนนะคะ ได้มีอินเทอร์เน็ตใช้กันนะคะ สภาพปัญหานะคะที่คุณครูเห็นนะคะ และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะ เรื่อง Can you guess what am I นะคะเอ่อเนื่องจากว่านะคะคุณครูเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะคะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เนื่องในปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยได้พัฒนาไปนะคะ มีการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันง่ายมากๆนะคะ การที่เราเอ่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษมันง่ายมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะนะคะ เรานั่งเครื่องบินนะคะ เรามีเครื่องบิน เรามีอีเมล เรามีอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยอยากจะส่งเสริมในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นทักษะนะคะที่จะต้องเกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะในทศวรรษนี้นะ ก็คุณครูก็เลยหยิบยกนะคะเอาเอาเรื่องของ Animal นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนเนี่ยในช่วงวัยของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะจะสนใจนะคะอ่าคุณครูก็เลยเอาเรื่องนี้มานะคะมาผนวกกับการ เอ่อสื่อสารนะคะก็คืออยากอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้สิ่งที่สนใจนะคะในการเรียนเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโฟกัสอยู่กับการเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยคุณครูไม่ได้ให้เขาแบบว่าแค่คัด เอ่อประโยคคำถามประโยคคำตอบแบบนี้นะคะอันนี้คือการที่คุณครูเนี่ย ได้ใช้นะคะทักษะแล้วก็เขาเรียกว่า active learning เนาะก็คือว่าเราอะจะต้อง ให้เด็กๆนะคะ ได้ปฏิสัมพันธ์กันนะคะมีการถามการตอบกันในห้องเรียนนะคะโดยที่ไม่ได้นั่งอยู่กับที่นะคะก็จะเป็นการสอนอ่ะนักเรียนนักเรียนนักเรียนเป็นตัวอะไร อ่าสมมุติให้นักเรียนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก่อนอย่างนี้นะคะแล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ยเดินไปถามเพื่อนนะคะเป็นภาษาอังกฤษเราจะใช้บรรยากาศในห้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษเกือบเกือบเกือบทั้งหมดนะคะ ในในส่วนของปีการศึกษานี้ก็คุณครูก็ยังไม่สามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะอยู่นะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะอย่างหนึ่งเนาะ เราต้องก้าวทันโลกนะคะแล้วก็ เรื่องการท่องเที่ยวของประเทศไทยนี่ก็เป็นเรื่องที่ เราเล็งเห็นคือมันสำคัญแล้วก็มันคือเศรษฐกิจของประเทศนะคะ คุณครูก็อยากจะส่งเสริมนะคะพัฒนาให้ผู้เรียนในโรงเรียนนะคะได้ เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่นะคะที่ มีความสุขกับการ กับการทำงาน มีความสุขกับเรื่องของการเงินของตัวเองนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเศรษฐกิจหรือการเงินนะมันก็สำคัญในชีวิตเนาะ คุณครูก็เลยอยากจะส่งเสริมภาษาอังกฤษตรงนี้ในการสื่อสารเนี่ยเข้าไปให้เด็กๆนะคะอ่าเช่นถ้าเราไปค้าขาย เราเราค้าขายกับคนไทยเราจะได้วอลลุ่ม ประมาณหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าเรารู้จักภาษาอังกฤษเราสามารถโปรโมทนะคะไปยังเอ่ออินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก เพจต่างๆนะคะแล้วก็สามารถขายได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่า เอ่อสมัยนี้คืออายุน้อยร้อยล้านนี่คือมีเยอะมากๆนะคะเพราะว่าโลกมันเปิดกว้างแล้วอะไรที่ทำให้โลกนี้เปิดกว้างนะคะ ก็คือคนเยอะพอคนเยอะเราขายของเราสื่อสาร เราก็จะมีรายได้เข้ามานะคะแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือภาษาอังกฤษซึ่งมันเป็นภาษาสากลของโลกไปแล้วนะคะ คุณครูเลยเห็นตรงนี้นะคะว่ามันสามารถไปต่อยอดได้กับชีวิตของเด็กๆทุกคนในอนาคตนะคะคุณครูก็เลยเลือกที่จะทำในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะมันใช้ได้จริงๆนะคะกับชีวิต แล้วก็คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะมีคะแนนหลังเรียนสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้นักเรียนเนี่ย มีทักษะมีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาที่ยั่งยืนและต่อยอดเองได้ในอนาคต
หมดเวลาเรียนคาบที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ